หลวงปู่ศุข สัมพันธ์แน่นเสด็จเตี่ย สุดยอดอาคม จนเคร้อยล้าน อยากลองวิชา ชื่อหลวงปู่ศุข กลับมาอยู่ในความสนใจของผู้คนอีกครั้ง เมื่อนายคเนศพิษณุเทพ หรือเคร้อยล้าน ผู้ก่อเหตุโกลาหล โปรยดอกไม้รอบรถเบนซ์ นำงูเห่าสองตัว ปล่อยบนพื้นที่ถนนราชดำริ ด้วยอาการคลุ้มคลั่ง แกว่งมีดไปมาฟันตัวเอง อ้างว่าลองวิชา จากความศรัทธาเลื่อมใสในหลวงปู่ศุข สำหรับหลวงปู่ศุข เกิดในปลายสมัยรัชกาลที่สี่ และเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องไสยเวทวิชาอาคมเวทมนต์ เล่ากันว่า สามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปลีให้กลายเป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้กลายเป็นงูได้ จนกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ย ฝากตัวเป็นศิษย์ ขณะเสด็จประพาสทางเรือมาหน้าวัด และทอดพระเนตรเห็นอัศจรรย์ ขณะหลวงปู่ศุข นั่งลงหยิบลูบคลำหัวปลี ซึ่งกลายเป็นกระต่ายวิ่งเพ่นพ่าน และกลายเป็นหัวปลีอย่างเดิม นอกจากนี้ ยังเสกเป่าพลทหารให้กลายเป็นจระเข้ และได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้เสด็จเตี่ย ในฐานะศิษย์เอกจนหมด หลวงปู่ศุข ศึกษาพระธรรมวินัย มุ่งมั่นในพระศาสนาอย่างเคร่งครัด เป็นครูสอนพระธรรมวินัย ให้พระภิกษุรุ่นใหม่อยู่หลายพรรษา อีกทั้งยังคร่ำเคร่ง ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉาน จึงออกธุดงค์ไปตามป่าเขาเพียงลำพัง ท่านจาริกธุดงค์องค์เดียวเป็นเวลากว่าสิบปี จนกลับมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พบว่าวัดปากคลองมะขามเฒ่า กลายเป็นวัดร้าง ถูกทอดทิ้งให้ทรุดโทรม หลวงปู่ศุขจึงร่วมกับโยมพ่อโยมแม่และชาวบ้าน บูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ และปลูกเสกพิมพ์พระเนื้อตะกั่ว แจกจ่ายให้ผู้ร่วมบริจาคสร้างโบสถ์และวิหาร ถือวัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่ศุข จนต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูวิมลคุณากร จากนั้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก หลวงปู่ศุข ได้มรณภาพลงด้วยโรคชรา และน่าแปลก เป็นปีเดียวกันกับที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ทิ้งไว้แต่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ ให้ลูกศิษย์เล่าขาน จนถึงทุกวันนี้